จะเกิดอะไรขึ้นถ้ารวมฮินะกับชานไห่จิงเข้าด้วยกัน คุณจะได้คิซากิครับ ริวเกะคิซากิ ประมุขของก๊กมังกรดำอนุรักษ์นิยมแห่งชานไห่จิง หนึ่งในสองก๊กใหญ่ของโรงเรียนคู่ย่านการค้าเทพเต่าดำ ที่ปรากฏตัวในไตรภาคอีเวนต์ชานไห่จิง เต่ามังกรผนึกกำลัง จันฉายวายฝัน และล่าสุดจุติแห่งห้าสัมผัส
โอ้ยคิกิจังน่ารัก
คิซากิคือประมุขตัวเล็กน่ารักมาเท่แห่งมังกรดำ ผู้เหมือนฮินะเวอร์ชั่นชานไห่จิง แถมวันเกิดวันเดียวกันด้วย โดยคิซากิยอมร่วมมือกับคุณครูเพื่อแก้ไขปัญหาในชานไห่จิง ตั้งแต่กับย่านการค้าเทพเต่าดำ ไปถึงพวกสลิ่มอนุรักษ์นิยมที่อุดมสมบูรณ์มาก และหยุดยั้งแผนการชั่วร้ายของชินทานิไข่ หนึ่งในเจ็ดอาชญากรผู้อยู่เบื้องหลังอาการป่วยของคิซากิ ทำให้ซายะต้องคอยรักษาคิซากิอยู่เสมอ ไม่งั้นสุขภาพของคิซากิจะแย่ถึงขั้นอันตราย ยิ่งกว่านั้นคิซากิยังเป็นเจ้าแห่งการปลอมตัว เพื่อสังเกตความคืบหน้างานของมังกรดำ แถมอีเวนต์ล่าสุดมีร่างพิเศษอย่างอ่ะโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มา คิซากิเชิญคุณครูมาที่มังกรดำ แล้วบ่นเรื่องความขัดแย้งกับย่านการค้าเทพเต่าดำ ศักดิ์ศรี ดอกเบี้ย ภาษี และการศึกษาที่ตกต่ำ ทำไมมันเรียวจังลูก คิซากิเลยให้คุณครูช่วยหาทางออกทุกปัญหาในฐานะนักวิชาการศึกษา คือหนูแค่หาเรื่องหนีไปข้างนอกใช่ไหม เพียงแต่การแอบหนีไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมังกรดำเข้มงวดมาก คิซากิเลยเตรียมบางอย่างไว้ และในพริบตา คิซากิก็ปลอมตัวเป็นม็อบมังกรดำทันที แต่ระหว่างหนีทั้งคู่ไปเจอม็อบมังกรดำที่ลาดตระเวนอยู่ แล้วเกือบโป๊ะแตกจนโดนเข้าใจผิดว่าเป็นคนจากเทพเต่าดำ คุณครูก็เห็นว่าท่าไม่ดี เลยช่วยแถว่าม็อบคนนี้มาคุ้มกันให้ คิซากิเลยช่วยแถว่าเป็นคำสั่งของท่านประมุขโดยตรง ทำให้ทั้งคู่รอดมาได้ แต่ระหว่างหนีต่อ คุณครูก็เห็นคนเฝ้ายามกำลังมา คิซากิเลยใช้แผนสองปลอมตัวเป็นม็อบย่านการค้าเทพเต่าดำ ยามที่ผ่านมาเห็นเลยไล่ออกทันทีตามแผน หลังออกมาได้ คิซากิก็เห็นว่าควรสวมบทบาทที่อยู่กับคุณครูเป็นธรรมชาติ เลยเปลี่ยนชุดเป็นนะ หลังออกมาได้ปลอดภัย คิซากิก็เปลี่ยนกลับชุดเดิม และบอกความจริงว่าเมื่อกี้แค่แกล้งคุณครูเล่นเฉยๆ แต่คิซากิก็ขอบคุณคุณครูที่มาเล่นด้วยกัน แต่ยังไม่ทันไปไหน สมาชิกมังกรดำก็รีบตามหาคิซากิทันที สุดท้ายทั้งคู่ก็กลับไปที่มังกรดำ แต่ถ้าคุณครูจะกลับชาเล่ คิซากิก็มีวิธีขัดขวางไว้แล้ว ต่อมาคิซากิมาช่วยงานคุณครูที่ชาเล่ แต่ก่อนเริ่มงาน คิซากิได้วางธูปหอมไว้ ซึ่งเป็นธูปที่ช่วยรักษาเสถียรภาพทางร่างกายและจิตใจ ระหว่างงาน คิซากิก็พูดถึงวิธีจัดการปัญหาของมังกรดำ ตั้งแต่เอากำลังมังกรดำไปถล่มให้ไม่เหลือซาก บังคับใช้อำนาจใส่ผู้ฉ้อโกง และประหารชีวิต อันนี้ไม่ได้ขอร้อง อ๋ออ๋อเป็นคำเปรียบเลย แบบนั้นก็ไม่ได้ ซึ่งหลังทำงานเสร็จ กลิ่นธูปที่ทำให้อารมณ์ดีก็ฟุ้งออกมา ซึ่งมาจากธูปของคิซากิ คิซากิก็เห็นว่าคุณครูดูเหนื่อยมาก ก่อนจะรู้ว่าคุณครูทำงานหักโหมมาสามวันแล้ว คิซากิเลยพาคุณครูไปนอนพัก และให้หนุนตักของตัวเอง ปล่อยใจไปกับกลิ่นธูปแล้วหลับตาลง คุณครูรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในความฝัน ได้ยินเสียงคิซากิเล่านิทานให้ฟัง และรู้สึกถึงมือของคิซากิที่คอยลูบหัวกล่อมนอนให้คุณครู พอคุณครูตื่นขึ้นมา คิซากิก็หายไปแล้ว จนคุณครูสงสัยว่าคิซากิมาที่นี่จริงหรือเปล่า หลังจากนั้นคิซากิมาช่วยงานที่ชาเล่อีกรอบ ซึ่งคุณครูก็เห็นคิซากิมองชมวิวนอกหน้าต่าง คุณครูเลยชวนคิซากิไปชมวิวบนดาดฟ้าด้วยกัน ซึ่งสำหรับคิซากิมันต่างกับการชมวิวจากในชานไห่จริง คิซากิเลยพูดเบาๆกับตัวเองว่าอยากออกไปไกลกว่านี้หน่อย คุณครูที่แอบได้ยินก็รับปากว่าจะพาคิซากิไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งพอถึงวันนัดไปเที่ยว คิซากิก็บอกว่าทั้งชมรมศาสตร์ปรุงยากับมังกรดำแตกตื่นกันใหญ่ แถมได้ยาพ่นจากชมรมวิจัยศาสตร์ปรุงยาที่มีฤทธิ์เหมือนธูปหอม คิซากิก็คิดว่าทุกคนเอาแต่ทำกับตัวเองเหมือนเป็นเด็ก แต่คุณครูก็บอกไปว่าทุกคนแค่เป็นห่วง คุณครูพาคิซากิไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ตั้งแต่รถไฟฟ้า สวนสนุก เกมเซ็นเตอร์ ร้านอาหาร สนามเด็กเล่นนะ มาถึงย่านการค้าที่คุณครูซื้อชุดใหม่ให้คิซากิ จนถึงเวลาดึก คิซากิก็รู้สึกสนุกที่ได้ไปเที่ยวทั้งวัน จนกระทั่ง อาการป่วยของคิซากิกำเริบอีกครั้ง เพราะตัวเองหักโหมร่างกายมากไป คุณครูเลยรีบพาคิซากิไปพักที่โรงแรมใกล้ๆ และจุดธูปหอมให้ทันที คิซากิก็เสียใจที่อาการป่วยทำให้ต้องหมดสนุกวันนี้ แต่คุณครูก็บอกว่าไม่ต้องกังวล และจากนั้นคิซากิก็ขอเวลาคุณครูอยู่ด้วยกันพักหนึ่ง
<laughs> ようやくこちらを見てくれたかな。じゃが先生、一度考えてみてくれぬか？わらわは今、弱っているのかもしれぬが、弱ったふりをしているだけかもしれぬ。あるいは、先生の出方を伺っているだけなのやも。単に、そなたを心から信じているだけかもしれぬしな。だが、そうじゃな。これだけは確約できる。
ここで何が起こったとて、わらわがそなたを責めることはないじゃろう。英語にな。
คุณครูบอกให้คิซากิไปนอนพักผ่อน คิซากิเลยขอให้คุณครูพาไปนอน และหลังจากคิซากิหลับสนิท คุณครูก็ไปนอนที่โซฟา จากนั้นคิซากิก็แชทมาทางโมโม่ทอล์กแล้วบอกว่าจะตอบแทนคุณครู ซึ่งการตอบแทนที่ว่าก็คือ Oh my god